สวัสดีครับ ผมโมบายนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารง่ายๆนะครับ แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าการทำเมนูอาหารอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่ากินได้อร่อยด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งช่องนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเขาทำได้ง่ายอธิบายเข้าใจนะครับ แล้วก็ดูแล้วแบบสบายๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ภาพอย่างเดียวล้วนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเราจะมาลองทำกันบ้างนะครับ ว่ามันทำได้ง่ายจริงหรือเปล่า กับเมนูที่ชื่อว่าปีกไก่เทอริยากินั่นเองนะครับ ใครที่จะไม่ใช้ปีกไก่นะครับ จะใช้เป็นส่วนอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้เราจะไม่พูดเยอะนะครับ เราจะเน้นทำอย่างเดียว เพราะคลิปที่ผ่านๆมาเราพูดเยอะมากเลย พูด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 จนแบบคลิปเดียวปาไปสิบแปดนาที สิบเก้านาทีไม่มีใครดูเลยนะครับ เราจะมารวบให้มันสั้นๆนะครับ เนี่ยเริ่มยาวแล้วเห็นไหม พูดไปมันเริ่มเยอะนะครับ ทำกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมปีกไก่ก่อนนะครับ แล้วก็มีซอสเทอริยากินะครับ ส้อม หนึ่งด้ามนะครับ แล้วก็เตาอบหนึ่งตัวนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆประมาณสามขั้นตอนที่เขาระบุไว้ก็คือล้างหมักแล้วก็อบนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องนำตัวปีกไก่เนี่ยไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อเราได้ปีกไก่มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการเจาะรูนะครับ ให้ทั่วนะครับ ต้องใช้เวลาในการเจาะพักหนึ่งนะครับ เราก็ ค่อยนำไป ราดซอส แล้วก็นำไปอบ นะครับ นี่ครับ แล้วหลังจากที่เราทำการเจาะรูในตัวเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่ ซอสเทอริยากิเลยนะครับ ถ้าเราใส่ซอสเทอริยากิมันก็จะเป็นไก่เทอริยากิ แต่ถ้าเราไปใส่ ผงเนียวลีนมันก็จะกลายเป็นไก่เนียวลีนแทนนะครับ ขั้นตอนก็จะพูดทำไมวะเนี่ย นะครับ เราจะใส่ทั้งหมดประมาณสามช้อน ช้อนอะไรเนี่ย ช้อนโต๊ะนะ อ่า นี่ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ใส่สามช้อนนะครับ โอ้ยแค่สองช้อนมันก็เยอะมากแล้วนะเนี่ย มันจะเยอะไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ คนผสมให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมนับก่อน ขอเสียเวลานับนิดนึงนะครับ สาม หก เก้า สิบสอง มีทั้งหมดประมาณ สิบสาม ปีก สิบสาม ชิ้นนะครับ ก็ถ้าใครใช้สัดส่วนประมาณนี้อาจจะใส่แค่สองช้อนก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมใส่ไปสามช้อนเนี่ยดูมันเยอะมากเลย นะครับ แล้วก็ทำการคน คลุกเคล้า ให้มันเข้าเนื้อนะครับ เนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเจาะรูนะครับ เพื่อให้ ให้ตัวน้ำเนี่ยมันเข้าไปซึมถึงเนื้อนะครับ ทีนี้พอเราทำการหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไป ไม่ยังไม่สิเรายังไม่ได้หมักนะครับ เราจะต้องทำการเข้าไปหมักก่อนนะครับ ในตู้เย็น เราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือตัว แรปถนอมอาหารนั่นเอง นี่ครับ เราก็ซีล ปิดเลย ให้เรียบร้อย นี่ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมง่ายไหม นี่ แค่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็นำไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการอบกัน การอบ การอบนะครับ นี่ โอเค อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกัน
Two thousand years later.
อ่าโอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ที่เราทำการหมักตัวไก่เทอริยากิไปนะครับ เราก็จะทำการเอาออกจากตู้เย็นเลยนะครับ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นี่ นะครับ เมื่อเรา ทำการหมักเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการเรียงใส่ตัว ภาชนะนะครับ ที่เราจะทำการใช้อบนั่นเอง นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวชามแก้วนะครับ นี่แล้วก็นำตัวไก่เนี่ยมาเรียงเลย นะครับปึ๊บ เราก็จะใช้ตัวหนังเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อให้ตัว เนื้อไก่ หรือส่วนหนังเนี่ยมันไม่ติด แล้วก็ให้มันสุกได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ เรียงได้เลย เมื่อกี้นับได้สิบสามตอนนี้มีสิบสี่ นะครับ นี่ครับพอเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ เตรียมนำเข้าเตาอบได้เลย ราดน้ำลงไปเพื่อให้มัน ชุ่มมากยิ่งขึ้น เรียบร้อย ขั้นตอนง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเตาอบกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับถ้าใครที่ใช้ไมโครเวฟปกติก็ใช้ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเตาอบ แล้วก็จะเลือกใช้ที่เป็นเมนูอัตโนมัติ นะครับ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองก็จะเป็นเป็นไก่อบนะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย น้ำหนักประมาณ หกร้อย เก้าร้อยละกัน ที่เหลือก็รออย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้าตัวปีกไก่เทอริยากินะครับหลังจากที่เราเข้าเตาอบนะครับเป็นเวลาทั้งหมดสี่สิบนาทีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับโอ้โห สีแบบสีสวยมากสีสวยน่ากินมากนะครับก็จะมี ตัวไก่เนี่ยคือแบบ ทำขายได้เลยนะครับแต่ว่าตัวซอสที่มากองอยู่เนี้ยมันก็จะมาละลายแล้วก็จะมาไหม้อยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นไง ดูชิ้นนี้สักก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ลองดูว่าข้างในสุกไหมแต่ถ้ามันไหม้ขนาดนี้ยังไงมันก็สุกนั่นแหละ นะครับ นี่ เนื้อทุกอย่างโอเคเลยสีสวยนะครับไก่ก็ดูแล้วแบบ นุ่มมากนะครับถ้าใครอยากจะลองทำดูที่บ้านนะครับก็ อย่างที่บอกเลยว่าเครื่องปรุงแล้วก็ขั้นตอนมันไม่เยอะเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ ลาไปก่อนนะครับเมนูต่อไปนะครับหรือว่า สิ่งอื่นจะเป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายขอบคุณนะครับบ๊ายบาย